มีคนแชร์คลิปนี้ใน TikTok กันเยอะเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะ กับเหตุการณ์ที่หนูน้อยคนหนึ่งอยู่ชั้นอนุบาลสองตัวเล็กเลย
อืม
วิ่งไปขอความช่วยเหลือนะคะ ว่าไฟเนี่ยมันไหม้บ้านเขาเสียงคือออกมาในลักษณะชื่นชมว่าเด็กตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่ามีสตินะคะออกมาขอความช่วยเหลือให้คนไปช่วยดับไฟค่ะ
อืม
คือผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาเนี่ยจอดรถอยู่แถวๆหน้าบ้านเนี่ยแล้วน้องน้องชื่อว่าน้องภูผาเนี่ยคือปีนหน้าต่างออกมา เพราะว่าประตูบ้านล็อกแล้ววิ่งมาหาเขาบอกว่าช่วยด้วยบ้านไฟไหม้ตอนแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อคิดว่าเด็กพูดเล่น เพราะยังเด็กมากอยู่แค่ชั้นอนุบาลสองอะค่ะผู้ใหญ่คนนี้ก็ไม่ละเลยนะวิ่งเข้าไปดูแล้วถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วยกลัวว่าเด็กจะแกล้ง แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอาไปบุกรุกบ้านคนอื่น
อืม ครับ
อะไรเขาก็รอบคอบอะนะ เข้าไปปรากฏว่าเจอว่าไฟไหม้จริงๆท่านผู้ฟัง มันมีกลุ่มควันลอยออกมาจากห้องนอน คือไฟไหม้ในห้องนอน น้องก็บอกพี่โทรหาดับเพลิงสิ
โอ้โฮ
เออแล้วหลังจากนั้นเด็กก็ร้องไห้คือสิ้นสุดความตกใจอะ
เก่งๆ